สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Wanderer กันนะครับซึ่ง Wanderer เนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเข้ามา rerun ใน patch สี่จุดหก ครึ่งหลังนะครับหรือว่าในส่วนของ phase ถัดไปที่จะมาถึงในอีกอ่ากี่วันนะ สิบห้าสิบหก วันโดยประมาณนั่นเองนะครับซึ่ง Wanderer เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการสำรวจ map ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถบินได้ตัวเดียวในเกมเลยนะครับก็คือเป็นตัวละครที่แบบว่าเก่งในเรื่องของการสำรวจ map นั่นเองในส่วนของ damage ของตัวเขานี่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ้ยเราจะเปิดละมุดมาดีหรือเปล่าจะคุ้มไหมคนที่มีเซียวอยู่แล้วละมุดยังน่าเปิดอยู่ไหมนะครับในคลิปนี้มีคำตอบครับผม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ อย่างแรกเลยคือเรามาทำความรู้จักกับในส่วนของ Wanderer กันก่อนดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างมีความสามารถอะไรเป็นพิเศษอะไรไหมละมุดครับผมเป็นหนึ่งในตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุลมในเกมนี้เนาะซึ่งถ้าพูดกันเรื่อง damage เนี่ยเอาจริงตัวเขาไม่ได้มี damage ที่แย่แล้วก็ไม่ได้มี damage ที่ดีเวอร์อะไรนะครับถ้าพูดตามตรงก็คือในแง่ของการทำ damage เนี่ยผมให้ไว้ที่ประมาณแค่ tier A ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครธาตุลมมันน้องมาทำปฏิกิริยาอะไรยากนะครับแล้วต่อให้คุณมี full team Wanderer เนี่ยผมก็พูดได้ตามตรงเลยว่า Wanderer มันก็ไม่ได้แรงเวอร์เท่ากับพวกตัว meta อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแน่นอนมันมีภาษีดีกว่าในเรื่องของการสำรวจ map อะไรพวกนี้เนาะก็คือมันเก่งในเรื่องของการสำรวจ map นั่นมากๆนั่นเองซึ่งถามว่าตัวของละมุดเนี่ยเหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใครใช่ไหมในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าละมุดเนี่ยครับหรือว่า Wanderer เป็นตัวละครที่เหมาะกับคนที่ชอบสำรวจ map หรือถ้าไม่ชอบสำรวจ map ก็น่าเปิดเพราะอะไรคือถ้าเกิดเป็นคนชอบสำรวจ map เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเอออยากได้ละมุดมาบินก็ว่าไปนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบสำรวจ map เนี่ยเขาก็อยากจะให้แบบว่าตัวเขาเนี่ยสำรวจ map ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือในส่วนของ Wanderer เนี่ยจะมาช่วยตอบโจทย์ในส่วนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น puzzle ที่เราอาจจะต้องไปเก็บอะไรกลางอากาศตัวของ Wanderer เนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับทุก puzzle เลยที่อยู่กลางอากาศอ่ะอาจจะมีบาง puzzle ที่อาจจะสูงเกินไปจะ Wanderer บินไม่ถึงอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีน้อยมากๆนั่นเอง ส่วน Wanderer ไม่เหมาะกับใครในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่เหมาะกับคนที่เอ่ออยากหาตัวละคร damage หรือว่าเป็นคนที่ยังมีตัวละคร damage ในใน ไอ ดี เนี่ยไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตัวละคร damage ในเกมนี้เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วมันมีเยอะมากนะครับ พวก main ดี พี เอส ทั้งหลายเนาะซึ่งให้ผมแนะนำเนี่ยอาจจะมี main ดี พี เอส กันสักธาตุละตัวกันก่อนนะครับ อย่างเช่น คุณอาจจะต้องมีแบบ main ดี พี เอส ไฟสักหนึ่งตัว main ดี พี เอส น้ำหนึ่งตัว main ดี พี เอส ไม้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็น main ดี พี เอส อย่างละตัวไปก่อน คือธาตุละตัวไปก่อนอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราค่อยมาเปิด Wanderer ก็ได้นะครับ เพราะว่าพูดตามตรงคือ Wanderer เนี่ยต่อให้มันเป็น main ดี พี เอส ก็จริง แต่ผมคิดว่า damage ของเขาใน ซี ศูนย์ ถ้าไม่มีฟารุซัน ซี หก เนี่ยมันไปยากนะครับ คือมันมันไม่ได้สุดขนาดนั้นอ่าใช้คำนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่อยากจะหาตัวละครมาแบก ไอ ดี เนี่ย Wanderer อาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่ในช่วง late game นะครับแต่ถามว่าต้นเกมเหมาะไหมก็พูดตามตรงว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าตัวละครธาตุลมทุกตัวมันก็เก่งหมดนั่นแหละครับในช่วงต้นเกมแต่ว่า Wanderer เนี่ยมันจะเก่งเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเขาตีปกติเป็นธาตุลมเหมือนกับในส่วนซูโคสนั่นเอง แต่ว่าข้อดีเนี่ยคือเขาแรงกว่าซูโคสไปอีกครับเพราะว่าเขาเป็น main ดี พี เอส แท้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเซียวอยู่แล้วล่ะ Wanderer ยังน่าเปิดอยู่หรือเปล่านะครับในกรณีของคนที่มีเซียวอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าเอ่อ Wanderer ไม่ได้น่าเปิดขนาดนั้น เพราะว่าพูดตามตรงคือเซียวก็เพียงพอในกรณีของ main ดี พี เอส ลมแล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ย Abyss ก็ไม่ได้อวยธาตุลมบ่อยสักขนาดนั้นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันอวยธาตุลมจริงๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปจบอยู่ที่คาซึฮะไม่ก็เวนตินะครับก็คือ สอง ตัวนี้ก็สามารถเล่นจบ Abyss ได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องมีเซียวไม่ต้องมี Wanderer ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมี main ดี พี เอส ธาตุลมขนาดนั้น เพราะว่าไม่ได้มีซีซั่นไหนเลยที่ main ดี พี เอส ลมเนี่ยมันติด meta มันมีแค่คำว่าลมติด meta นะครับแต่ไม่มีคำว่า main ดี พี เอส ลมติด meta เพราะงั้นเนี่ยคาซึฮะก็คือกินขาดในเรื่องของหน้าที่ธาตุลมไปหมดแล้ว มันเลยไม่จำเป็นต้องมี main ดี พี เอส ธาตุลมขนาดนั้นนะครับ แต่กรณีที่คุณอวย อันนี้ผมมองว่าเปิดได้เลยนะครับ ไม่ได้มีข้อเสียอะไรคือ ถ้าเกิดคุณอวยเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือ คุณเปิดมาคุณมีความสุขในการเล่นกับตัวละครตัวนี้นะครับ นั่นคือจุดประสงค์ในการเปิดซะส่วนใหญ่ที่ผมคิดว่ามันเหมาะที่จะเปิดนะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขที่จะเปิด Wanderer อันนี้เปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความลังเลว่าเออ คุณอยากจะเปิดละมุดดี หรือว่าจะเปิดในส่วนของตัวละครที่จะมาใน patch ถัดๆไปดีเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าต้องดู ไอ ดี ของคุณก่อนนะครับว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยมันขาดอะไร อย่าง ไอ ดี ของผมเนี่ยมันไม่ได้ขาดอะไรเลยนะครับ มีตัว heal มากพอ มี main ดี พี เอส มากพอ มี sub ดี พี เอส มากพอแล้ว คือผมไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาตัวไหนอีกเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าผมอยากได้gameplay ใหม่ๆ ผมก็อาจจะเปิดละมุดมาเพราะว่าอยากจะบินสำรวจ map เล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าในกรณีนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอ ดี ของคุณสามารถจบ Abyss ดาวตันได้แล้ว การเปิดละมุดมาเดินเล่น เพื่อเป็นการแบบเออแบบอวยตัวละครตัวนี้อยากเลยอยากเปิดมาเดินเล่นอย่างเงี้ย ก็สามารถเปิดได้เช่นกันครับผม สรุปคร่าวๆนะครับผมนะ ถ้าต้องการตัวละคร damage ผมไม่ค่อยเชียร์เปิด Wanderer เพราะว่าอเล็กชิโนเนี่ยมันก็เป็นตัวละครแบก ไอ ดี ได้มากกว่า Wanderer เนาะแล้วมันมาใน patch นี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพชรก็เปิดอเล็กชิโนกันดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีเพชรเนี่ยก็อาจจะดองไปเปิดในส่วนของตัวละครใน patch ตัวละครใน patch ถัดๆไป อย่างเช่นในส่วนของคอลีนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าสนใจในการเปิดเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็น main ดี พี เอส เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ตัวละครสำรวจ map แน่นอนครับผมว่า Wanderer ตอบโจทย์มากๆนะครับ ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยในกรณีที่คุณอยากจะได้ตัวละครไปสำรวจ map เนาะแต่ถ้าเกิดนั่นแหละอยากได้ตัวละคร main ดี พี เอส หรือว่าตัวละครทำ damage จริงๆเนี่ยเปิดตัวอื่นจะคุ้มกว่าในช่วงนี้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.